ตั้งแต่ผมเป็นเด็ก ผมชอบแลคตาซอย lactasoy ช่วยให้ร่างกายผมแข็งแรงขึ้น และทำให้ผมได้เจอเพื่อนใหม่
เฮ้ยเล่นด้วยกันเปล่า
อืมเอาดิ อืมเอาดิ
กินปะอร่อยนะ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะคือเราเป็นเบาหวานอ่ะ
ขอโทษนะไม่รู้
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะงั้นนี่ lactasoy มีเส้นใยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด
เฮ้ยขอบใจนะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
จริง เฮ้ยกีฬาสียังไงเนี่ย
ต้องทำได้อยู่แล้วดิวะ
เออต้องทำได้อยู่แล้วสู้
คิดว่างั้นแหละ เอาเอาครับ
เอาไงดีเสียแต้มเดียวเราจะชนะเขาแล้ว
ไหวปะ
ไหวนะ
ต้องไหวดิ
สู้ๆนะเพื่อน
อืม กินแบล็คตะซอยปะเติมพลัง
ได้เพื่อนขอบคุณนะ
ยังไหวอยู่ใช่ปะ
ไหวดิเหนื่อยมากอะแต่เราเหลือแต้มเดียวแล้ว แต้มเดียวเลยชนะแล้วสู้ๆหน่อยนะ
มา
มามามา
มา
เพื่อน
สามสองหนึ่งเฮ้
สองหนึ่ง